What's up man วันนี้อยู่กับช่องอาทินา Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Identity V นะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมจะไม่พากเสียงเบาแล้วนะครับ ผมรู้แล้วจากคลิปที่ผมดูมา มันไม่สนุกเลยนะครับ วันนี้ผมชื่อแชทผมจะมาเล่นเกม Identity V ให้ทุกคนฟังเองทุยอะไร ขอโทษนะครับ ก็เอ่อก็ผมเออเล่นไปแล้วบนรถ แล้วก็ตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านตั้งนานแล้ว อืม ตำนานไทย ตำนานไทย อ้าว ไม่ได้เข้าเกมเหรอ ขอเออลบเพื่อนเพราะว่าเพื่อนน่าจะไม่พอ โหพี่มีพี่นนพี่โน้ตอุดม ก็คือนนอุดม จะเดินไป รอยยิ้ม โอเค ผมก็มีเออสิ่งใหม่แล้วนะครับ เนี่ย ผม อ่ะ ผมมีอันนึงที่มี skin ม่วงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ บุรุษไปรษณีย์ โห เนี่ยมี skin ม่วงสองอันอะบุรุษไปรษณีย์เนี่ย เนี่ยมี skin ม่วงสองอันเลย วันนี้ไม่ได้จะมาเล่นตัวนี้นะครับ เพราะไม่มีตัว แต่ว่าเราใช้ทดลองใช้สามวันกับ กับ นอตันและก็ แมงมุมนะครับ อ้าว ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วเจ้า อันนี้มันผมใช้นี้หนึ่งชั่วโมง เออประมาณสามวัน แต่ว่ามันหมดสองวันไปแล้วแต่ไม่เป็นไร เพราะผมมีสอง skin นี้อยู่ ไป เดี๋ยววันนี้เล่นอะไรดีอะ ฮาโลปิดแล้ว ปิดตั้งนานแล้ว กำหนดเองไม่อะ เออ ผมอยากได้สเปต้าในการซื้อ skin ของเออเขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ยเสียงพ่ออีกแล้วเหรอโอ้ยทำไมพ่อจังเลย skin ของงองงงงงงนักกายกรรม เป็น skin ของโจ๊กเกอร์ ยำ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  ดูดูดู ดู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  โอเคนะครับ กลับมาแล้วครับยังไม่ได้เลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ อะไรตรงเนี้ย รอห้องประมาณสิบชั่วโมง ก็มี skin ลีโอที่ skin ระดับซีลีโอเยอะมากเลยดูดิ เนี่ยชอบ skin นี้ของลีโอ หมายถึงว่าชอบที่สุดของที่มีหมดแล้วนะเฮีย เออ โอเค ดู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  แทมแทม แม่ อืมกินเหล้ากินเหล้า อืม ฉันมันน้อยกว่าขอเป็นแจ็คละกัน ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นเอ่อ Smiley Fish โอ้ยกินเยอะมากเลยนะเนี่ย แมงมุมก็มีเยอะมาก แมงมุมแล้วกัน นี่คือพระเจ้าหรือว่า แล้วไม่รู้ angel angel แปลว่าอะไร นะครับผมหาได้แล้ว angel มาก็เล่น โอ้ ไม่เป็นไรนะ นะปีศาจแมงมุม ผมอยากได้ skin นักล่ากาลเวลากับเครื่องประดับสีทองหัวใจน้ำแข็งแล้วก็เครื่องประดับสีม่วงเอ่อไข่บาบาบาแล้วก็ไม่รู้ไข่แมงมุมแล้วก็เออแล้วก็ทุกอย่างในเกมแล้วผมก็ไม่ได้มันสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมยังไม่ได้เลยจะได้ทั้งเกมได้ยังไงโอ๊ย เพราะมันจำกัดไปแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมแล้วนะครับใช้ใช้เครื่องประดับเจ้าน้อยนี่อยู่เจ้าเจ้านี่ เวลามีอะไรผมชอบเก็บ ซื้อให้ได้ทุกอย่าง Wi-Fi ไม่ดีเลยแล้วมันก็กลับมาดีอีกแล้ว อุ๊ยเอมม่า คุณเอมม่าครับ เอ้ยไม่ใช่สิคุณเอมม่าคะ เฮ้ยชิคตีชิคดีๆนะคะขอไปไล่คนอื่นดีกว่าค่ะ มันเห็นคนอยู่ตรงนั้น เอมิลี่ ไงจ๊ะด็อกเตอร์โอ้โห โคตรกาก แป๊บนึงนะครับทุกคนขอเอ่อ ทำไมในนี้มันกากแต่ทำไมของผมตรงนี้มันไม่ ใช้เน็ตแล้วกันขออภัยในการเชื่อมต่อซอฟต์แวร์ไม่ได้นะครับ ใช้เน็ต <laughs> โอเคเน็ตดีกว่า เชปะ เชปะใครกัน คือหนึ่ง ไอ้ลักกี้กาย ไอ้ลักกี้กายฉันจับซะดีๆนะไอ้ลักกี้กาย อืมยำยำยำ เน็ตดีกว่า Wi-Fi เว้ยฉันจะไม่ได้โดนนั่นนั้นเลยทำไมฉันถึงโดนได้ ชอบตีระหว่างขั้นไม้ มันตีได้นะทุกคนเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่อะไรหรอกเหลือสี่เครื่องแล้ว ป้าเอ้ย เน็บเน็บเน็บ ไม่โดน ผมขอบอกเลยนะครับการเล่นแมงมุม ถ้าเจอคนเทพๆเล่นแมงมุมผมเอาไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ถ้าเจอคนกากๆเล่นแมงมุมเอาอยู่นะครับเอาอยู่เลย เฮ้ยแล้วไกลๆ เดี๋ยวเราจะแก้ตัวบ้า เฮ้ย เกือบโดนไปแล้วไง เกือบฉันเกือบตีมันโดนแล้ว ยังไม่ได้ชาร์จไป ไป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 ต่อ อืมฉันรู้ตั้งนานแล้วเพื่อน ฉันเล่นเป็นไม่ใช่ฉันกากนะเพื่อนฉันชอบไอ้ฉันชอบแมงมุมนะ ใครมาตรงนี้บอกเลยเดินใหญ่ สวัสดีครับผมชื่อแมงมุมวันนี้ผมจะมาฆ่าคนให้คนดูวันนี้ผมจะ สวัสดีครับฉันชื่อแมงมุมวันนี้ฉันจะมาฆ่าคนให้คนดูและจะคนบอกเลยว่าคนดูนี่ต้องวับ ชุยโอเคครับ ก็ เฉียดแล้วเฉียดแล้ว เฉียดแล้วไอ้ เฮ้ ขอไปกับคำหยาบด้วยครับจับ จ้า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  เฮ้ยป่าเอ้ย บ้าบ้า เฮ้ยบ้าหมอบ้า เฮ้ยรู้ว่าก็อุ๊ย ผิดพลาดเอ้า คุณหายไปไหนอ๋อตายแล้วตายแล้ว ว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้ว เดี๋ยวหายไปไหน ว้าไปนู่นไวจัง เสียงมาตัวไม่อยู่อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น ใครวะเอมม่าเอมม่า เอ่อ V M ไม่เสียอะไรไม่รู้ แล้วก็ นี่ หนึ่งที่ เราจะมีเสียงธรรมชาติเข้าเหมือนเดิมนะครับ มีเสียงธรรมชาติเข้าธรรมชาติที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกดีหรืออาจจะรู้สึกแย่ ผมว่ารู้สึกแย่ ยำยำยำ ยำยำยำ อืม อุ้ยฉันไม่น่าใช้เลยเสียเปล่าๆแถมตีไม่โดนด้วย เกาดิ เฮ้ยเก่งนะว่าเราอ่ะ แต่เจอแมงมุมบอกเลยไม่รอด โอ้บ้า บ้า บ้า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  บ้าบ้า นายทำให้ฉันรู้สึกแย่นายจะต้องตาย นายทำให้ฉันรู้สึกแย่ฉันจะพาแกกลับสู่เข้าคฤหาสน์บอกเลยถ้าแกปั่นไฟเสร็จเจอตาแดงของจริงแน่เพื่อน นายจะเจอของจริงนะเพื่อนถ้านายอีนี่นะถ้านายเออปั่นไฟเสร็จฉันจะได้เปรียบ เพราะว่าฉันจะตาแดงเข้าใจบ่ เข้าใจที่เอ่อมีพูดไหมฮะ เข้าใจไหมฮะเข้าใจเปล่า อ้าวโชคร้ายจังเลยนะคุณหมอตีไปโดนช็อตสกิดพอดีเลย เฮ้ยไอหมอมันจะคุณหน้าแตก แกตีฉันหน้าแตกแกทำให้ เอ้ามันเลยก็ไม่สนขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ เฮ้ยอะไร ความเป็นผู้หญิงหมดไปหมดเลย ไวโอเลนต้าใจเย็นๆครับคุณไวโอเลนต้า คุณไม่ต้องเอ่อแสดงมากครับ ไม่ อ่า อ่า อ่าแล้วเชียว โอ้ อื ไงมันอยู่นี่ไงฮะ นี่สมน้ำหน้าอยากช่วยเพื่อนอีกนะ อยากช่วยเพื่อนทำไมวะจะตายเลย มาเด้ มาเด้ครับผมเป็นคนเวลาเล่นเกมไม่ชอบพูดอะครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับเวลาเล่นเกมเวลาเครียดๆผมไม่ชอบพูดไม่ต้องมาหมุนไม่ต้องมาหมุน ไม่ต้องมาหมุนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเก้าอี้มันอยู่ไกลจังวะ เอา ถอนเอาถอน ถอนถอน ถอ อนถอน <laughs> เสียงเคี้ยวอาหาร ไม่ได้เล่นตอนกินข้าวนะครับ ให้พ่อมาป้อน ตอนเล่นเกม เจ๊จึงกินข้าวแล้วแหละ เดี๋ยวนี้มีคนถูกใจผมเยอะมากอะ ได้อีกแล้ว มีอะไรสุ่มให้หมดเลย มีอะไรสุ่มให้หมดเลย สุ่มหกรอบ โอเค อู้อยากได้พอดีเลย เดี๋ยวค่อยมาสุ่มใหม่ทีหลัง ฉันอยากได้พอดีเลยนายรู้ใจฉันได้ยังไง ฉันอยากจะได้พอดีเลยทดลองใช้เนี่ย รู้ใจฉันจริงๆฉันอยากทดลองใช้ตัวเอง เดี๋ยวเราไปเล่นกับบุรุษไปรษณีย์กันเลย อ่ะไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกสักตาแล้วก็เลิกกัน อ่า skin ผมหายไปแล้วอ่ะ skin ที่ผมใส่มันหายไปแล้ว skin ทนายก็ เนี่ยคนมันมี skin เยอะอะ มี skin นี้ด้วย เนี่ยโอ้ก็คนมันมี skin เยอะ คนมี skin เยอะอะไรแก ก็คนมี skin เยอะ yes ใช่ฉันตัดตลาดสดแล้วกำลังคุยกับแม่เรื่องทุกอย่าง สิ่งที่อยากคุย ได้สักความทรงจำของลีโอ เดินเดินเดินไปเออเออ อ่าคานฉันขอไปด้วยคนกลัวผี คนกลัวผี นี่มันทำอะไรได้ เฮ้ย นี่มาไอ้หมา ไปกัด มัน มัน ขอเออ ให้ไปดิ ให้ฉันเองให้ฉันเองทำไมวะ ล่าไปนะคานล่ากันไปนะคาน ล่ากันไปนะ ชิบ เชื่อแล้ว โอ้เกือบโดน ดีนะสะเขา คานลากไปนะฉันจะปั่นไฟให้นายเพื่อน เพื่อนนายอย่าลากมาทางนี้ขอปั่นไฟดีๆได้ไหมวะ โจเซฟ อ่า โจเซฟ โจเซฟในทำฉันเจ็บ เจ็บปวดที่สุดเลย หมาฉันตาย โอ้พิกเซลนี่สนุกจริงๆเลยนะเพลงนี้ ก็ไปหาคนรักษา เพลงยังอยู่ อ๋อ โอ้เพลงเมื่อกี้สนุกดับลงไปแล้ว อืมต่อไปฉันจะให้คุณหมอเอมิลี่รักษาฉัน คุณหมอครับ คุณหมอครับมันมาแล้วก็รักษาสักที เออ ดีหน่อยขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ อ่ารักษาอีกเด้รักษาอีกเด้ ไปอีกรอบตายแล้วนะฉันอ่ะโถ ป้าเอ้ย ไปอีกรอบจะตายนะคนนั้นรักษาฉันอีก เราไปไหน เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เสร็จแรกหนึ่งเครื่อง เปล่าเสร็จ
อยากกินกุยช่ายทอดเปล่า
ไม่ล่ะขอบคุณ เสียงธรรมชาติ เสียงเพลงยังอยู่ หัวใจเต้นยังอยู่ เฮ้ยมาดูนี้ดิ
แล้วหนูทำข้าวเกลือทำไม
ยิ่งอยากจะ
สวัสดีข่าวไม่ข่าวเลย
ยิ่งจะตายอยู่ด้วย ยิ่งตายอยู่ หัวมันว่างเลย ลากมาทำเพื่อ หือไม่ได้ลากมาไม่ได้ลากมา
อืม
ตอนนี้เล่นการถอดรหัส เล่นการถอดรหัส จะได้รีบไป ปั่นเครื่อง ช่างแต่งสดเสียงธรรมชาติบอกแล้วดังมากเลยเสียงธรรมชาติก็เหอะ ดังดังเสียงธรรมชาติ ไทยแต่ก็เท่ดีนะครับแม้จะเป็นคนไทยก็เท่ดีครับ เด็กเลี้ยงเครื่อง มันตาแดงปะ มันตาแดงเป้าวะ สังเกตให้ดีๆ เจแดงเจแดง เจแดงเจแดงเจแดง เจแดงเจแดง เจแดง บ๊ายบายคุณหมอ งั้นก็วันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย